ดาวสามแฉกนี่ดาวสาม C หนึ่งแปดศูนย์นะครับ W Body W สองศูนย์สามนะครับตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าโฉมตาถั่วนะรุ่นยอดนิยมมือเดียวประวัติดีอุปกรณ์ครบแล้วก็ขับขี่ พร้อมใช้งานเลขไมล์ตอนนี้ก็แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรเองนะครับจอดทิ้ง ยังฟังเพลงอยู่เลย ผมก็เกิดทันนะรุ่นนี้ วันนี้ก็จะ พามาชมรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ก็จะเป็นค่ายรถดาวสามแฉกนี่ดาวสามแฉกบ้างนะครับก็คือเป็นรถ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าโฉมตาถั่วนะรุ่นยอดนิยมเพราะว่าตอนนั้นที่ขายออกมาณตอนปีที่เขาเป็นตอนเป็นป้ายแดงนะครับปี สองพัน ตั้งแต่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ประมาณนี้ไล่ขึ้นมานะครับก็ขายดิบขายดีนะครับช่วงเวลานั้นเพราะมันเป็น generation ใหม่ รูปไฟอย่างที่ผมรีวิวไว้ทุกครั้งคล้ายๆถั่วนะคล้ายๆเม็ดถั่วสำหรับคันนี้เป็นรถ C หนึ่งแปดศูนย์นะครับ W Body W สองศูนย์สามนะครับ KOMPRESSOR นะครับ เป็นรถที่สำคัญนะครับเป็นรถตรงคอนเซปต์ของร้านเลยนะครับก็คือเป็นรถสวย มือเดียวประวัติดีอุปกรณ์ครบแล้วก็ขับขี่ พร้อมใช้งานงั้นเรามาชมรถคันนี้กันนะครับคันนี้ก็ทะเบียนสสราชอชิงหนึ่งเก้าหกสามทะเบียนตั้งแต่จดตอนมันป้ายแดงจดป้ายขาวก็เลขนี้มานะครับตามนี้เลย คันนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับก็คาดว่าประมาณ สิบแปด ปีละ อีกนิดนึงก็ครบ ยี่สิบ ปีแต่รถยังคงดูสวยงามอยู่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รถอายุอานามระดับ สิบแปด ปีเนี่ยวันเนี้ย ราคาขายอยู่ประมาณ สามแสน บาทเนี่ย สามแสนเก้าพัน บาทเนี่ย มันยังสภาพไหน สิบแปด ปีสำหรับคันนี้นะครับ พาลูกค้าชมรอบคันก่อนเลย สภาพของสีรถอ่ะ สำหรับโดยส่วนตัวนะครับคอมเมนต์ว่าเป็นรถที่สภาพเรียบร้อยนะครับ แต่ถามว่าสีมันมีริ้วมีรอยไหมมีนะครับแต่โดยรวมของรถเนี่ยต้องเรียกว่าสภาพเรียบร้อยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งรถอายุประมาณสิบแปดปีนะครับใช้งานมามือเดียวนะครับแล้วก็ ยังคงรักษาได้สภาพแบบนี้ผมถือว่าสุดยอดนะ สำหรับบางคันก็สภาพก็ตามเรื่องของการใช้งานนะครับของผู้ที่ดูแลก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับสำหรับคันนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับในกล้องสีเนี่ยตัวรถจริงนะคือสีบรอนเงิน นะครับเดิมโลโก้มาตรงนี้ก็จะหมองๆหน่อยนะครับก็ให้ทีมงานทำการทำความสะอาดนะครับก็ยังใหม่ขึ้นมาเงาวับแบบนี้ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องสี ผมก็จำเป็นต้องอธิบายก่อนนะครับเพื่อทำความเข้าใจให้มันตรงกันนะครับบางท่านอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาดูนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยบางทีกล้องมันซูมออกไปแล้วมันไม่ได้เก็บทุกละเอียด ฝากระโปรงนะครับมันจะมีรอยสะเก็ดอยู่บ้าง ตามการใช้งานประมาณนี้ ซึ่งเราไม่ได้ทำนะครับเพราะถ้าเกิดทำเสร็จมีโอกาสการเรากลัวว่ามันจะเพี้ยน กลัวว่าท่านผู้ชมมาชมแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะรถทำสีฝากระโปรงหน้ามาหรือเปล่านะครับก็ให้ดูกันไว้ทิ้งเป็นเอกลักษณ์เป็น character ไว้นะครับ ต่อมานะครับชิ้นส่วนต่อมาก็ กระจกมองข้างอ่ะมีรอย นิดนึงนะครับ เรากำลังคุยเรื่องสภาพสีนะครับผมกำลังพาชมอยู่มีประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ ส่วนด้านนี้นะครับมีรอยอยู่นิดนึงนี่ มีรอยตรงนี้หน่อย คิดเป็นรอยถลอก น่าผมจังหวะนี้ผมว่าน่าจะไอตัวที่เติมน้ำมันน่าจะกระแทกอ่ะนั่นแหละเป็นริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแล้วก็มีประมาณนี้หน่อย นี่ก็เรียกว่าไม่ใช่สีเป็นอะไรนะนี่เรียกประมาณว่าขัดสีจนถึงเนื้อเหล็กนะครับก็น่าจะดูแลกันมาขัดสีโดยตลอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ ผิวพรรณนะครับโดยรวมของสีรถยนต์นะครับผ่านการใช้งานมาประมาณสิบแปดปีสภาพประมาณนี้นะครับหากท่านผู้ชมรับได้เราก็ไปต่อไปดูต่อกันนะครับผมแต่ถ้าหากอยากได้กิฟต์กว่านี้ทำสีได้นะครับแต่ก็ อยากให้เห็นก่อนก่อนทำอ่ะอยากให้เห็นก่อนนะครับว่าสภาพประมาณนี้แต่ถ้าทำแล้วโอกาสที่สีมันจะเพี้ยนเพราะว่า ท่านไม่ได้ทำทั้งคันท่านทำมาบางชิ้นเนี่ยมันมีโอกาสเพี้ยนเรื่องสีก็ประมาณนี้นะมาดูเรื่อง detail รุ่นนี้นะครับมันเป็นรุ่น Elegant นะครับเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ Elegant ตามเล่มรถก็จะลงว่า ซี หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ลงรุ่นว่า Elegant แบบนี้นะครับในเล่มทะเบียนล้อเนี่ยก็จะเป็นมาให้ตากป้ายแดงก็ล้อลายนี้เลยนะครับ มีขี้กากมีรอยบ้างนะครับตามสภาพการใช้งานแต่ว่าสิบแปดปีได้สภาพนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะ มันทำได้ไหมจริงๆมันทำได้นะครับมันก็ไปปัดหน้ามันใหม่ก็ทำได้ ยางนะครับที่ลูกค้าใส่มาให้ก็เป็นมิชลิน เบอร์สองศูนย์ห้า ห้า ห้า หกทั้งสี่เส้นนะครับสัปดาห์ที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบโอ้ใช้ได้อีกยาวๆนะครับสำหรับใครที่ดูท่านคันนี้อยู่นะครับรถคันนี้ก็จะบอกว่าสภาพภายนอกเรียบร้อย ล้อยางก็พร้อมนะครับภาษี นู่นเลยยาวๆเลยนะครับพฤศจิกาหกห้า ใช้กันไปยาวๆดูล้อด้านนี้ ก็เป็นมิชลินนะครับสองศูนย์ห้า ห้า ห้า หกปีสองพันยี่สิบเหมือนกันนะครับทั้งสี่เส้น รถเดียวกันล้อนะครับรู้สึกมันจะมีล้ออยู่ช่วงนี้ มันจะไปรอยเยอะหน่อยกว่าเพื่อนนะครับแต่ก็ตามสภาพการใช้งานมันนะครับก็ให้ดูล้อ original มันจะมีรอยบ้างนะครับรอยขอบขอบขูดๆเนี่ย จุดต่อมาที่จะพาท่านผู้ชมไปดูก็คือด้านนี้ฝาท้ายนี่ อันนี้ไม่ไม่ไม่ confirm นะครับแต่รุ่นในเล่มทะเบียนลงวัน ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเป็นสองร้อยมาติดให้มันเป็นดูเป็น ซี สองร้อย นะครับเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องตัว สองจุดหนึ่ง นะครับฝาเรียบแล้ว อ่ะฝาท้ายนะครับเรามาดูกันสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องบอกกันก็คือ รถมันเก่าแล้วนะครับ แต่สภาพของรถคันนี้นะครับคิ้วยางนะครับที่เจอกันบ่อยๆมันชอบขาด แต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่ารางน้ำฝนฝาท้าย ซ้ายและขวามันจะมีคิ้วยางอยู่อ่ะอันนี้ก็จะมีเปิดนิดๆอย่างนี้อย่างนี้นะครับเห็นไหมอย่างนี้ บางคันเนี่ยไม่อยู่สภาพนี้ละอ่ะกดไป บางคันไม่อยู่สภาพนี้แล้วครับมันจะยุ่ยขาดหมดแล้วในส่วนตัวนะครับถือว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย อ่ามาดูนะครับหลุมยางอะไหล่นะครับแผ่นปิดตัวนี้นะครับบางคันก็คราบน้ำมันคราบอะไรต่ออะไรเปื้อนนะครับแต่คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ประมาณสิบแปดปีนั้นนะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นเครื่องมือนะครับกับแม่แรง ผมไม่แน่ใจไม่ได้ยางไม่น่าจะมีลม เดี๋ยวต้องให้ ช่างเด็กเติมลมทิ้งไว้เป็นล้อแม็กนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ถอดล้อแม่แรงอยู่ต่างๆอยู่นี่มีถุงมือให้ด้วยนี่ก็จะเป็นชุด aid kit first kit เขาเรียก first aid kit ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างในมันจะใช้ได้หรือไม่เพราะว่ามันบางทีก็อยู่ท้ายรถจนมันหมดสภาพสิบแปดปีแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปก็ได้ครับผมเปิดอันนี้ให้ดูเพราะว่าอะไรหนึ่งกรณีที่ท่านจะเปลี่ยนไฟท้องไฟท้ายท่านเปิดอันนี้เสร็จท่านก็เปลี่ยนได้เลยแต่ที่ผมเปิดดูผมไม่ได้จะให้ท่านเปลี่ยนไฟท้ายแต่ผมจะให้ท่านดูเนื้อของเหล็กเนี่ย ว่าสะโพกแก้มเกิมเนี่ยมันสวยแค่ไหนเพราะมันจะเป็นเนื้อเดิมอยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับจะเปิดให้ดูเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อสีเดิมๆนะครับของรถ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเดิมทีลูกค้าท่านเนี้ย ไม่ได้มีความประสงค์ไม่มีความตั้งใจจะขายรถคันนี้ก็ทำการ service รถคันนี้เพื่อตามระยะครับเพื่อจะไว้ใช้งานล่าสุดบิลล่าสุดที่ service มาก็ อ๋อเท่าไหร่สองหมื่นกว่าบาทนะครับน้ำมันเครื่องต่างๆพวกนี้ทำมาให้หมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปก็วิ่งไปเลยยาวๆนะครับถ่ายอีกที ห้าพัน โลเลยนะครับ ไหนๆก็ตรงนี้ละขออนุญาตเปิดห้องเครื่องเลย รุ่นเนี้ยนะครับเป็น character เปิดเสร็จจะมีลิ้นแลบออกมา เราเปิดท่านก็ดึง แล้วท่านก็ยกยกไม่ต้องไปยกกระจังก็ได้ยกข้างๆที่เป็นเหล็กเนี่ย นี่ปึ๊บ นะครับก็จะเห็นห้องเครื่องนะครับเครื่องที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นเครื่องรหัสสองเจ็ดหนึ่ง KOMPRESSOR นะครับก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไร ตัวเกือบจะสุดท้าย ของ body นี้แล้วเพราะถ้าเกิด body นี้สุดท้ายจริงๆประมาณปีศูนย์หกนะครับมันจะเป็นเครื่องฝาล่อง นะครับซึ่งเราเคยได้มาคันหนึ่งแล้วเราก็รีวิวให้ชมไปแล้วนะครับเป็นฝาล่องอันนี้ก็เป็นสองเจ็ดหนึ่งรหัสเครื่องดูง่ายๆนะครับดูสองตรงนี้ดูก็ได้นะครับเห็นไหมตรงข้างหลังสายพานนะมันจะมีเบอร์เขียนอยู่ว่าสองเจ็ดหนึ่งเห็นไหมฮะมันก็มีรหัสมันอยู่ อันนี้ครับไม่ไม่ใช่เลขเครื่องนะครับมันเป็นแค่รหัสของบล็อกเครื่องยนต์เฉยๆตรงนี้ เลขเครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ รถคันนี้นะครับอุปกรณ์ส่วนควบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย ต้องบอกว่าความ original ดูเนี่ย ความคมชัดของตัวหนังสือ นะครับน็อตต่างๆเห็นไหมครับยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย ฝากระโปรง สันโลโก้ต่างต้องบอกลูกค้าเดิมดูแลมาดีจริงๆคันนี้ รถยังสวยอยู่เลยเห็นไหมตัวเลขทุกอย่างยังคมอยู่เลย น็อตพวกนี้ก็ยังอยู่ในร่องรอยแบบเดิมๆ original สิบแปดปีประมาณนี้ ดูฝั่งนี้บ้างครับ เบ้าโช้คต่างๆก็ เดิมๆสวยงามเลยเห็นไหม พวก น็อตต่างๆแล้วก็พวก ฝากระโปรงต่างๆพวกโลโก้คมก็ยังคมอยู่ นะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ original เลยก็ผมก็คือเหลือขั้นตอนของการขัดสีแล้วก็เคลือบแก้วทับไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อช่วย protect สีประมาณนี้นะครับในส่วนของ ภายนอกรถและห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็ต้อง confirm การันตีกันทุกๆครั้งนะครับต้องบอกกันก่อนนะครับว่ารถที่ร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราสเปคของเราที่เราคัดมาให้เลยก็คือเราไม่ได้เลือกสีและเราก็ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องของท็อปหรือไม่ท็อปสิ่งที่เราเน้นกันเลยก็คือหนึ่งรถสวย มือเดียวนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์มาครบ ถ้ามันไม่มือเดียวก็อย่างน้อยก็สองมือนะครับประมาณนี้โดยประมาณนี้จะเป็น concept ในการที่เราเลือกรถก็มาหาให้ร้านแล้วก็สภาพรถพร้อมใช้งาน ผ่านการดูแลมาเป็นระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องเอาไปซ่อมต่อหนักอะไรขนาดนั้นนี่คือจึงเป็น concept ที่เราจะไปเลือกซื้อรถเข้ามาที่ร้านเพราะฉะนั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่า รถทุกคันที่ท่านจะซื้อจากเราจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้น หากท่านไปพบเจอซื้อจากผมไปแล้วไปพบเจออย่างที่ผมบอกหากไปพบเจอว่ามันชนหนักมันตัดต่อมามันน้ำท่วมมานะครับเอามาคืนได้เลยนะครับผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านจ่ายเงินกับผมมานะครับผมนะก็การันตีไปให้เพื่อความสบายใจนะครับ สำหรับบางท่าน ช่วงนี้ลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดบางทีไม่ ได้มาดูรถไม่มีคนดูรถให้ เราก็จำเป็นต้องรีวิวให้นะรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อม memory นะครับเบาะไฟฟ้ากับพร้อม memory ตัวนี้ นะแล้วก็ให้ดูสภาพของภายในนะครับดูสภาพพวงมาลัย เพราะมันยังเรียบร้อยสวยงามอย่างไรนะครับเห็นไหม เบาะนะครับก็ยังคงสวยงามอยู่ จะมีเท้าแขนย่นบ้างตามสภาพการใช้งานนะครับนิดๆหน่อยๆนะจะประมาณนี้ ในส่วนของเบาะคนขับนะครับผ้ายางก็เพิ่งใส่มาใหม่นะครับก็ยังดูเรียบร้อยแบบนี้ ข้างหลังดูสภาพของเบาะ มีรอยหน่อยนะครับจะมีรอยตรงนี้จิ๊ดนึง นะแต่อย่างอื่นเรียบร้อยเลยนะครับ เท้าแขนลงมา ที่วางแก้วนะครับดึงให้ดูเลย อย่างนี้ที่วางแก้ว หลังเบาะกระเป๋าก็ยังใช้งานได้นะครับเห็นไหม ไม่ยืดดูสภาพของแผงประตูก่อน พลาสติกกรอบนะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไม่แตกไม่มีแตกนะครับแต่สีมันก็จะมี drop ไปบ้างนะครับตามเรื่องของอายุของมันนะครับผ่านกาลเวลามาก็จะประมาณนี้ นะดูสภาพของเบาะเบาะหน้าด้านนี้นะครับก็จะปรับไฟฟ้า แต่ไม่เต็มตัว นะครับมันก็คือคำว่าไม่เต็มตัวที่หมายถึงก็คือ แม้กระทั่งรถรุ่นใหม่ๆ C Coupe ใหม่ๆก็จะประมาณนี้ออปชั่นล็อกเบาะไม่เต็มตัวก็คือ อันเนี้ย มันเอาไว้พนักพิง นะ อันนี้ก็ไว้กระดก ยกไม่ให้มันต่ำยกแค่ยกขึ้นยกลงเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดจะดันพวกนี้จะยกขึ้นพวกนี้ก็จะเป็น step พวกนี้ แล้วเวลาจะเลื่อนเดินหน้าให้หลังก็ใช้ยกตัวนี้ ยกขึ้นปุ๊บแล้วก็เดินหน้าให้หลัง นี่ เขาเรียกว่ามันไม่เต็มตัวเวลาศัพท์ที่เราพูดว่าไฟฟ้าบอกไฟฟ้าไม่เต็มตัวก็ประมาณนี้ออปชั่น อ่ะเรามาดูเก๊ะหน้า กันบ้างนะครับก็มี ซี ดี นะครับไม่รู้ยังหาซื้อได้ไหม ของ Mercedes-Benz ใส่ magazine ยังมี disc อยู่เลย ก็อาจจะไปหาซื้อใส่ดูนะครับก็ยังใช้ได้นะครับก็ยังบอกว่าเจ้าของกระเดิมยังใช้ทุกวันไม่ได้ทิ้งนะครับรถไม่ได้จอดทิ้ง ยังฟังเพลงอยู่เลย ผมก็เกิดทันนะรุ่นนี้ ก็ประตูหลังนะครับก็ให้ดูตรงนี้ สติกเกอร์ ขอบประตูพวกนี้ก็ยังอยู่ ครบ นะส่วนใหญ่ Mercedes-Benz ก็จะมีจุดที่เขาก็จะบอกกันก็คือจุดลูกศรเนี่ยพวกนี้ยังอยู่เลย แล้วฝั่งนี้ ก็จะมียังมีอยู่นะครับก็ยังอยู่ ถามว่ามันเลือนลางไปบ้างไหมมันก็คงเลือนลางไปบ้างเพราะมันจะขัดสีบ้างอะไรต่ออะไรบ้างตามกาลเวลาของมันนะนะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสตาร์ทรถ ทีว่าโอเค เดี๋ยวเราเปิดรายละเอียดให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอร์ของเขานะ เร่งพัดลม หมุนเวียนเรากดปุ๊บมันก็จะมีไฟติดนะครับหมุนเวียนอากาศภายในรถ วิทยุเราเปิดดูซิว่าเขาเป็นยังไงเปิดให้ดูว่าซีดีก็ใช้ได้แท็กหนึ่ง ใช้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเบาแอร์ จะให้ดูอุณหภูมิของแอร์เป็นไงบ้างนะครับแอร์ก็แยกซ้ายขวาเนาะอันนี้ก็ปรับแล้วแต่จะปรับนะครับสวิตช์ต่างๆยังคงใช้งานได้ครับก็แอร์ยังเย็นฉ่ำอยู่นะครับ สวิตช์ต่างๆพวกพวกนี้บังคับตัวบังคับเลี้ยวของช่องแอร์ก็ยังใช้งานได้นะครับซ้ายขวานะ คือผ้าหลังคานะครับดูด้วย เวลาที่เราซื้อรถนะครับบางทีมันร่วงแล้วคำว่าร่วงคือกาวที่มันติดอยู่กับผ้ากับฟองน้ำข้างบนหลังคามันร่วงแล้ว แต่คันนี้ ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอยู่เลย นะถ้าใครจะหาซื้อรุ่นนี้อยู่นะครับต้องก็หาประมาณนี้นะครับไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวก็เอาไปเก็บเป็นเก็บเล็กเก็บน้อยว่าตอนที่ท่านไปเลือกซื้อรถก็ได้ครับอันนี้ก็ไฟติดนะครับแต่ที่มันไม่ล้าก็คือพวกฝาปิดมันคงล้าแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมเขาถึงต้องติดเจ้าของเก่าติดกาวมาให้เนี่ย อ่ะวันนี้สวยงามอยู่เลยไฟนะครับไฟส่องสว่างด้านหน้า ซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัวนี้คุณตรงด้านหลัง ใช้งานได้หมดทุกสิ่งนะครับเปิด test กันเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดข้างหลังตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บอย่างนี้นะครับไฟประตูนะครับไฟเพดาน แบบนี้ถ้าไม่รำคาญก็เปิดอย่างนี้คือเปิดประตูครับ อ่ะ นิดนึงอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล็อกกับคลายล็อกประตูเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหัวหมอนด้านหลัง เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเมื่อกี้มันมันตั้งอยู่แค่ตัวเดียวถ้ามันตั้งสองตัวแล้วมันบังกระจกหลังแล้วก็กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะลงไปเลยทุกอย่างดังหมดเลยวิทยุก็ดัง อะไรก็ดังเดี๋ยวดูแต่แต่ดังวะเนี่ย อ่าดังที่บอกว่าใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชัน เลขไมล์ตอนนี้ก็แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรเองนะครับ สำหรับไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรต่างๆก็อยู่ทางด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร cruise control นะครับการเล็กๆตัวนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่ด้านหน้า เวลาที่ท่านจะเปิดไฟหน้านะครับรุ่นนี้มีไฟหน้าออโต้นะบิดตัวสวิตช์ไฟเนี่ยมาตำแหน่งออโต้ปุ๊บ แบบนี้นะครับก็คือมันจะเป็นออโต้มันติด ต่างๆของมันโดยอัตโนมัติ ไฟต่ำ ตัวนะครับสมมุติเวลาที่เราปิดนะครับหลายๆคนต้องขออนุญาตบอกนะครับแนะนำไว้สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ไม่ว่ากันตัวนี้คือปิดท่านอย่าปิดมาเลยมาตรงนี้นะครับเพราะถ้าท่านปิดเลยมาตรงเนี้ยคือมันเป็นไฟ parking เวลาที่เราจอดรถอยู่นะครับเพื่อให้รถด้านหลังเขาเห็นเราไฟติดตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถึงก็แบตหมดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเลนกระจกมองข้างพับซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นปรับกระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาต test กระจกด้านซ้ายพับไหม ด้านซ้ายพับเห็นไหมเห็นไหมครับมันพับหมดเราก็กดปุ่มกลางออก นะครับก็จะ test ให้ลูกค้าดูหลังจากที่เราขับรถคันนี้เข้ามาเสร็จ มีช่วงลงช่วงล่างโอเคหมดนะสิ่งที่ต้องทำนะครับคือมีตัวนี้ตัวที่หนึ่งคือท่านต้องเปลี่ยนตัวล็อกก้านนี้ใหม่นะครับหนึ่งเวลาที่เราเปิดไปเลี้ยวเนี่ย ปกติถ้าเราปวดแรงเนี้ยมันก็จะคงค้างแล้วเวลาที่เราเลี้ยวพวงมาลัยมันจะตีเองอัตโนมัติแต่ทีนี้มันไม่ล็อกอยู่นะครับ แต่มันต้องเอามือจับไว้ตลอดเวลามันถึงจะติดตลอดเวลาถ้าเราปล่อยมันก็ดับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือรายการที่หนึ่งที่ต้องที่ต้องที่ต้องจัดการแก้ไขหรือไปไปดูแลมันนะครับก็คือมีการปัดสองรายการที่สองนะครับก็จะมีกล่องเบาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรายการนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมให้ช่างมาดูให้ นะครับพอเราเลื่อนเบาะเดินหน้าให้หลังเนี่ยเหมือนเบาะมันไม่ขยับแต่ถ้าเกิดพนักพิงเนี่ย นะ มันใช้ได้ มันแค่ฟังก์ชันของเลื่อนหน้าให้หลังเมื่อกี้เด็กมันเลื่อนจะลอกลายเลยทุกอย่างก็ไม่รู้นั่นแหละมันเลย ไม่รู้เลื่อนยังไงนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหัวหมอนก็ยังคงใช้ได้ เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวผมให้ช่างเช็คให้ไม่ใช่ปัญหานะครับตัวนั้น memory ก็ใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นรถที่แน่ๆของรถคันนี้นะครับสองรายการที่ต้องดูก็คือ การเลี้ยว การยกเลี้ยวตัวนี้กับเบาะที่มันไม่เดินหน้าไม่ได้เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับแต่อย่างอื่นใช้งานได้อันนี้ก็จะเป็น ที่วางแก้วนะครับให้ดูกัน ไม้ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฝาปิดนี่ใช้งานได้แบบนี้นะครับเรียบคงเรียกว่าเรียบร้อยนะครับมีอยู่สองจุดที่ผมเรียนให้ทราบเดี๋ยวยก นี่ยกมันยกได้สองอัน ยกตัวใหญ่กับยกตัวเล็ก ยกตัวเล็กก็เป็นเก๊เล็กบนยกตัวใหญ่ก็จะเป็นเก๊ยกนะครับประมาณนี้ สวยๆแบบนี้นะครับอ่ะมีสองรายการนะครับที่ต้องเช็คประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องต่างๆไม่ต้องห่วง นะครับลูกค้าท่านเดิมดูแลรถมาค่อนข้างดีนะครับแล้วไมล์ยังน้อยอยู่แล้วก็ในส่วนของจริงๆมันประมาณนี้ ของสิบแปดปีรถสิบแปดปีมีจุดที่บางครั้ง วอเตอร์บอกมันอาจจะ ทำงานมาจน ลาไปแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาเช็คให้ใหม่นะครับ แล้วก็มีการไฟเลี้ยวประมาณนี้นะครับแต่อย่างอื่นก็ใช้งานได้ปกติหมดครบทุกอย่างนะครับผม นะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อทีมงานเข้ามาได้นะครับหรือคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้ใน ใน inbox นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ เก้า ห้าตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้ก็ได้นะครับเป็นเบอร์ตรงผมเลยนะครับผมก็ ใครที่ต้องการดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถชมหรือดูรีวิวต่างๆเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ในช่อง YouTube ของที่ร้านนะครับก็ ชื่อช่องก็สามสิบสอง Auto Car นะครับอยากรู้รายละเอียดต่างๆว่ามันรถรุ่นไหนปีไหนมี detail ยังไงก็เข้าไปที่เพจได้ นะครับในเพจก็จะมีรายละเอียดให้นะครับเพจก็ชื่อสามสิบสอง Auto Car เหมือนกันนะครับผมนะ ตามคอนเซปต์ร้านเราเราก็พยายามคัดรถที่มันสภาพพร้อมใช้ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอยู่แล้วรถทุกคันก็เราเข้าใจดีครับว่าเงินที่ท่านต้องจ่ายมาแต่ละบาทเนี่ยถึงแม้มันจะ ไม่เยอะหรือมันเยอะก็ตามแต่เงินของเราแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปบางคนก็เงินระดับ สามแสน ก็เป็นเงินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงอันแสนเหนื่อยยากแล้วก็อยากมีรถสักคันหนึ่งเก็บเอาไว้ใช้นะครับหน้าที่ผมก็คือหารถที่มันสภาพดีๆมาจำหน่ายให้ท่านผู้ชมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ